When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like
สวัสดีค่ะทุกๆคน เอาต้นพริกและก็ผักบางอย่างมาให้ดูนะคะ ที่ยังอยู่ในบ้าน ดูซินี่พริก อายุเขาก็3 เดือนแล้วนะ จริงๆแล้วเขาต้องออกข้างนอกแล้วนะ แต่ว่ามันหนาวไง เราก็เพาะเร็วเกินไปประสบการณ์ใหม่เนาะ ออกดอกแล้วก็มี จริงๆแล้วต้องเด็ดยอดจะได้เขาแตกเนาะ แต่ทีนี้ไม่ต้องเด็ดเขาก็แตกไปละ ควรจะออกข้างนอกแล้ว นี่ก็คือผักบุ้ง ผักบุ้งที่อยู่ในบ้าน ก็โตมาประมาณคืบละ ส่วนที่อยู่ข้างนอกยัง 2-3 ใบอยู่เลย นี่ก็พริกเหมือนกัน พริกดกโคราชนะคะ ออกดอกแล้วเหมือนกันเนี่ย เพาะเร็วไปหน่อย เพาะตั้งแต่เดือนมกราเนี่ย เอาออกข้างนอกก็ไม่ไหวเนี่ย ที่อยู่ในตู้ก็ ยังเล็กๆอยู่นะพริก แต่บางอย่างที่ทนหนาวได้ก็อยู่ในตู้ได้ ดินก็เตรียมเอาไว้แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวต้องไถอีกรอบนึง แต่กลางคืนมันยังหนาวไง ก็เลยเอาไว้ในบ้านไปก่อน ยังมีอีกนี่คือฝั่งขอบหน้าต่างหน้าบ้านนะคะ มะระ เอาออกข้างนอกไปแล้วต้นนึงลองดู ถ้าเกิดเขาไม่รอดก็ยังมีข้างใน ผักปลังก็เหมือนกัน ข้างนอกบ้างข้างในบ้าง อันนี้คือโหระพานะคะ ซื้อมากินแล้วก็ไม่ทิ้งก้าน ก็เลยเอามาแช่น้ำ แล้วก็ขยันเปลี่ยนน้ำเอา เพราะว่าใส่เข้าไปค่อนข้างเยอะ เขาก็แตกใบออกมาไง ก็อันนี้ มีรากด้วย เดี๋ยวมีเวลาแล้วจะเอาไป ลงดิน เป็นการเพาะทางลัดนะคะเพื่อนๆ <laughs> เพาะเอาเมล็ดเพาะเหมือนกันแต่ว่ายังเป็นเบี้ยอยู่เลยข้างนอก นี่ก็มีมะระอีกต้นหนึ่ง ข้างๆก็เป็นขี้หูดนะคะ ปลูกไว้ แล้วก็ถั่วฝักยาวอีก3ต้น สำรองเพราะว่าข้างนอกมีตายบ้าง ในกล่องนี้ก็มีหลายอย่าง ยังแช่ทิชชู่อยู่ ในนี้ก็มีตำลึง อยู่ข้างนอกก็มี สำรองไว้ในบ้านก็มี อันนี้คือมะเขือพวงนะคะ มะเขือพวงนี่มีเยอะแยะเลย ทั้งข้างบนบ้านแล้วก็ทั้งข้างล่าง พอโดนแดดก็ใบใหญ่ขึ้นมาเหมือนกันแหละ เดี๋ยวมาดูข้างล่างกันนะคะ อันนี้เป็นถั่วของฝรั่งนะคะ เป็นลูกแบนๆยาวๆ ไม่รู้คนไทยเรียกถั่วอะไร อร่อยดีชอบ เนี่ย เพิ่งจะปลูกไปได้ไม่กี่อาทิตย์เองดูสิ โตมาป่านนี้ละ นี่ อยากจะออกข้างนอกเหมือนกันแต่ว่ารอแป๊บหนึ่งเพราะว่ากลางคืนมันยังหนาว แล้วก็ดินก็ยังไม่พร้อมด้วย แตงโม แตงโม <laughs> ลองดู เป็นการลองปลูก นี่เลยไฮไลท์ชอบมาก มะเขือเปราะนะคะ หวงมากเลย งามเหมือนกัน นี่ก็เพาะเร็วไป อยู่ในบ้านไปก่อน มีหลายต้นอยู่ ก็เฝ้าดูว่าเขาจะมีเพลี้ยหรือเปล่า มีก็บี้ทิ้งเอาไปล้างบ้าง มันก็มีนะ แต่ไม่เยอะ นี่คือพริกขี้หนูสวน แล้วก็มะเขือยาวนะ ที่เห็นแวบๆเนี่ย มะเขือยาว ข้างล่างนี่โตช้าอยู่เพราะว่าหนาวกว่าข้างบน ไม่ค่อยโดนแดด หน้าต่างตรงนี้ไม่มีแดด นี่ก็มะเขือยาวเหมือนกัน แล้วก็มีบวบอยู่ต้นนึง แล้วก็ถั่ว นี่แหละ ผักในบ้าน ทั้งข้างบน ทั้งข้างล่าง อันนี้ไม่แน่ใจว่ากะเพราหรือเปล่า ก็ลุ้นอยู่นะคะ นี่แหละค่ะ ผักที่มีในบ้านนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ